ดีลูก นายโคมกับนายยาม นายโคมกับนายชาม ไอ้ตัวอุบาทวัด มาโยในวัดนี้เดือดร้อนทำให้ประชาชนเสื่อมความศรัทธาที่จะเข้ามาทำบุญ ในวัดลั่นตุงแง่งบ้านเดินมาข้ามนี้ อัน มันไม่รู้วันไหนกลางคืนร้องเพลงกันเตือนกุด กว่าจันกว่าบาทป่าไปขอทุเลงเตงตุงร้องเพลงกันเตือน กลางคืนเรานั่งสวดบนเด็ดแหม่มสวดโรคบทมาลีวันหน้าแล้วกู ปีใจติดแสนดีตัวนั้น ลำบาก พอเองพยายามจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเธอ พยายามประสิทธิ์ประสาทแต่เล่เล่โบประสิทธิ์ประสาทแต่แล้ว ไม่รอไก่โลกไก่ปอก็แต่จี้กวานลอกกันตามลานวัด เดี๋ยวพลัดกันแจ้งก้อยโยบนั้น ไม่รอไก่โลกไก่ปอมาโยวัดเสื่อมหมด นายยืนกวางแหน่งไก่โลกไก่ปอกันนะในวัดนี้ต้องคนนี้ไอ้โกงกาจาม
กวางมังไม้หน่อยอาจารย์แรง ไก่โลกไก่ปอกันนะเรา ฮะปอ เรากูปลื้อรู้ละลูก เพราะมาในรู้กันไม่แน่อย่างนี้กูเลย
ซ่อนแต่มังนายจำพอเตือนหรือก็ปืนแล้ว
สามซ่อนจริงอาจารย์ดิ เครียดไม่ใช่กูอยากอีคบนักเรียนซื้อเกือกมาแล้วป้ามาเที่ยวหิ้วมาอยู่ปฏิคน หิ้วทำไรเกือก
คุยอีโก้จะเลยลูก ซื้อใจซื้อใจกันตือกันตาย
ซื้อเครื่องมาหิ้วมาไหม ไม่สมควรที่มาเป็นปอกูเจนปอ
เบื่อโยกับปอเรา ต่อไปไม่ต้องมา
ใจนำคุณกูเนี่ยนะ
ตัดออกจากความเป็นลูกเป็นปอออกจากมรดก ไอ้ปอปรีดไม่ต้องใจนำคุณกู
รำคาญเนี่ยแกแม่แกตุ้มเรียบร้อย อยู่บ้าอยู่ปะนี้นี่ว่ะ รำคาญ
ข้อนี้นายจำปอเตอร์นี่เมียตุ้ม
ครับ
อย่าไปเชื่อหรืออาจารย์ไม่ใช่เมียแล้วตุ้ม แต่ใจเย็นโยแต่ต้นมาโยวัดเมียมตายจะเล่า
ตอนนี้แม่กูตายปอ ใจได้ใจอะแม่
คนละกว้างคือแม่เมื่อรถจนลูก
รถได้จนแม่
รถป่าวง
รถได้ลาวรถป่าวง
แต่ที่แปดลอน
รถพ่วงไอ้บ้าไม่ใช่ป่าวง อ่านเพื่อเป็นรถป่าวง ไม่ต้องใจนามคุณกูแป้บ้าไป รำคาญรถป่าวง จนตายแกน้อย
แกก้อนลูก
แกก้อน ตรงไหน
แกว่าบ้านนั่งกันหน่อย
นั่น
แกกลางดอนจัก
ตรงไหน
อำเภอคนหมนั่น
คนหมนั่นก็เรียกกาน้อมไม่บ้า รถป่าวงจนที่คนอุ้ม ไอ้วอกวอก โยมันพี่จนโยไม่ติดโลกอีกเดียว นี่จะโยติดโลกมั่งแกไรเดี๋ยวเบลอแกตายกูไม่จะอยากกบ เฮ้ยอาจารย์จะบวชให้สักทีอาจารย์บวชให้พ่อสักที ผมไม่ได้ยุ่งใจผ้าเหลือง คนเราเกิดมาเป็นลูกถ้าพ่อได้บวชนี่ปลื้มใจ
ไอ้ไรก็ เพื่อนแล้ววันกูแล
ให้พ่อบวชให้พ่อบวช บวชเพื่อทดแทนให้พระคุณกูลูกล่ะ พ่อเป็นพ่อต้องบวชทดแทนพระคุณลูกมันต้องรู้วันมั่ง เป็นบวชให้ทีอาจารย์
บวชไรอะลูกมันบวชไม่ได้แม่นายโคมนี้ วันก่อนบวชทิ้งแล้วสีกามาเที่ยวนั่งแล้วมันเที่ยวแลเข้าไปออกนอกหน่อย
สีกาเดี๋ยวอยู่กันน่าแลกันละ ใส่เสื้อใส่ไหนนั่ง
เสื้อได้
ใส่เดียว ใส่เสื้อใส่เดียวใส่กางเกงใส่กระโปรงสั้นแล้วมากินข้าวให้กู หาย เป็นพระมันต้องยุบหนอพองหนอ จุรุ่นจนได้แล้วยุบหนอ แต่รุ่นกูมันยังพองหนอเลย พองหนอ ลุงวอนขึ้นมาแล้วหนอ รำคาญนักนะ มึงมาเป็นอยู่ในวัดนี้เป็นเด็กวัดเบลอไป แต่เด่นในวัดนุ่นนี่อย่างนี้ใจดีว่าสู้ลุย ไอ้นี่ไม่เข้าเรื่อง ไล่จริงกันแต่ฉันไม่อยากแหลงกับตนกับกูจะอยากแหลงกูเกลียดอยู่กันแล้วนี่ ทำปวดได้ใจเตรียมได้เป็นเจ้าอารวาส กูไม่ได้ชอบ ในกูพอได้ไรต้นไม้จะแจงแม่เฒ่ากู เกิดมาเป็นปลวกอยู่นู้น กูแจงแม่เฒ่ามึงเกิดมาเป็นปลวกเปิดเอ้ยจนจำได้ไหมวันจะจนไปตรวจสอบแม่เฒ่าจนว่าโยมชาติหน้าฉันเลย เดี๋ยวไปรู้ว่าเป็นปลวกก็มาฉันเลยอยู่ล่ะ ไปได้ถ้าปลวกไม่ปลวก กู ยาฉีดมดมาฉีดก็เจ้ากลัวแม่เฒ่าไม่จะอยู่ไหน ฉันเลยไม่น่ากันแล้ว มันแลงไอ้บ้าอยู่ปะนั้นแต่เราไม่ไกลกบ เด็กขึ้นเพื่อได้เตือนพอกันในนางเอกในกุฏว้า จังก็เลวนะ เขามาเตียวเล่ปลื้อได้เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีปลื้อนั่งญี่ปุ่นเรื่องนั้นดีตาย เรื่องไม่ดีก็ไม่อ้อเลย มันบ้านี่แต่มันเล่ปลื้อไม่มีที่ดีอะนายจำแกพอดีเด็กวัยรุ่นมาจำนำคมไว้ครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำนำคมครับ เดี๋ยวมันไม่ใช่เปิดเป็นมันทำปลื้อได้ผมเปิดได้ไง ก็มันบ้ากากากันเลย จะไปเปิดให้มันใจเอาเนี่ยเราเป็นลูกกันใจปอนปามาไปกันนึ ทีนี้แกไม่ให้ผมนอนถ้าผมไม่เปิดให้อันกลับเดี๋ยวถึงพอเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคนจันเลยเลย เฮ้ยเหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุฏแต่นายจานปรู้บอกกูไปยอบแลอยู่ห้องคำเม็ดวัดแล้วนะทีเดียว รอย ไม่ใจกูไปยอบแลสู้ไม่ใจไปยอบแลนั่งกูไปยอบแลพฤติกรรมชั่วเลวของโบสู้ว่าสู้ทำไรกัน เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงพิษนะไอ้เกลือกูนี่ไงไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่ แหลงกันไม่รู้เรื่อง อย่าเที่ยวแลทีหลังนะ หนังเอกในกุฏินะ พ่อก็ตั้งห้าม แลในโบสถ์ ทุบได้ตายเที่ยวเหลือ เรื่องของพระศาสนาก็ไม่ให้เที่ยวลบหลู่ จำไว้นะ ของพันนั้น ถ้าคิดอีแลอยู่เลย คิดอีเบลอเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหม พ่อไม่ชอบ รำคาญ บรรดาโบลูกศิษย์นี่ไม่เข้าใจไหนสักที